ร้านอาหารมาร้านหนึ่งน่ากินมาก อร่อยมากๆหน้ากากแบทแมน Lion King 19,500 บาทค่ะ นู่นนี่นั่น 15,500 บาทค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแท็บอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Tabbii.K นะคะ วันนี้เป็นวันครอบครัวปกติ ครอบครัวแท็บนะคะ จะกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันวันอาทิตย์คือออกไปกินข้างนอกนะ แล้วน้องชายได้เสนอร้านอาหารมาร้านหนึ่งซึ่งแท็บ search ในอินเทอร์เน็ตแล้วอะ น่ากินมาก การตกแต่งร้านก็น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็อาหารก็น่ากินจริงๆ ก็เลยอยากพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ ตามมาชมแท็บกันเลยค่ะ วันนี้จะไปกินร้านอะไรกันนะคะ น้องชายคนเล็กชื่อน้องบิ๊กนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วเดี๋ยวมาตามกันไปดูนะคะ ว่าวันนี้เราจะกินอะไรกันบ้างนะคะ ตามเลย โอเค ขึ้นรถกันมาแล้วนะคะ คุณแม่ก็แต่งหน้าอยู่นะจ๊ะล่าสุด บอกว่าออกกล้องเดี๋ยวไม่สวย
ค่ะดิฉันจะต้องแก่อย่างมีคุณภาพนะคะ ไม่ใช่แก่แล้วแก่เลย
คุณพ่อก็เงียบค่ะ ทักทายคุณผู้ชมหน่อยเร็วค่ะ ฝากให้พ่อพูดดีกว่าว่าฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์หน่อย <laughs> คือพ่อเป็นคนเขินนะคะ โอเค เดี๋ยวตามมาดูกันว่าแท็บจะไปกินร้านอะไรนะคะ ตามมาดูกันเลย
เขาทำอะไรอยู่นะครับ เออ
มาฟัง
เกือบแล้วกลับจังหวะดีเลย
เกือบแล้ว
แม่มีแต่ลูกกตัญญูทั้งนั้นเลยค่ะชอบแกล้งแม่
โอเค แล้ววันนี้ร้านอาหารที่น้องชายทับเลือกมากินกับครอบครัวในวันนี้นะคะ ก็คือร้าน It Happened to be a Closet นะคะ ร้านข้างในแต่งน่ารักมากๆ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันดีกว่านะจ๊ะ ร้านนี้เขาจะแต่งเป็นสไตล์แบบโฮมมี่นะคะ สบายๆ แบบดูบรรยากาศดิของตกแต่งก็น่ารักนะ โอเค ตอนนี้ก็คือสั่งอาหารนะคะ ที่นี่อาหารแบบเยอะมากๆนะคะเป็นอาหารอิตาเลียนนะส่วนใหญ่
ใช่ครับเอากับไอ้ที่เป็น
วันนี้พ่อก็สั่งไปแบบประมาณ
ขนมสองแบบ
10 ล้านอย่างนะคะ
ไม่เลยยังไม่ได้สั่งอะไรเลยสั่งเป็นตัวเอง
พี่คะลองตรวจอาหารสักนิดนึงได้ไหมคะ มีอะไรบ้าง
<laughs>
โอเค ตอนนี้สั่งไป10อย่างนะคะอาหารที่อยากจะ tie-in ให้ดูมากเลยแต่ว่ามันค่อนข้างแบบ ดูยากอะมันจะเป็นแบบต้องสไลด์ไปทีละอัน พาสต้า lobster 1,950 pork chop โรเบตา pork chop
แต่มันก็มีวาไรตี้ให้เราเลือกนะคะ
ใช่ มันก็มีวาไรตี้แล้วที่นี่คือ
เป็นอาหารยุโรป
แต่ที่นี่อาหารอร่อยมาก
เราให้ดูนะคะ การตกแต่งที่นี่เอกลักษณ์ของเขาก็คือจานที่นี่จะสวยมากนะคะ
และจานจะไม่เหมือนกัน
แล้วจานจะไม่เหมือนกันแม่โชว์จานแม่หน่อย ดูสิ ดูจาน คือจานก็รู้แล้วว่ามันแพง
แล้วใครเป็นคนแนะนำ
คือตรงนี้นะคะ
โซนขายเสื้อผ้า
เสื้อผ้าก็จะเป็นแบบสไตล์แบบยิบอินดี้อินดี้หน่อย
อินดี้หน่อยสมัยก่อนเขาอยู่ที่เอ็มโพเรียมไงลูก
ใช่สมัยก่อนอยู่ที่ Emporium นะคะ
แล้วก็มีการแบบมีขายชาขายเค้กอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราต้องกินเค้กสักนิดหนึ่งว่าแม่วันนี้
เค้กอร่อยมากวันนี้เขาบอก
มีขายทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
ต้องกินเค้ก
แม้กระทั่งกระเป๋า ยังมี accessory ด้วยนะคะรองเท้า เครื่องประดับด้วย คือของขายเยอะมาก คือแบบอยากแนะนำให้มาเลยอ่ะ อ่ะไปเราจะพาไปดูชั้น2เขาบอกมีของขายอีก แม่คะ ขอมือหน่อยค่ะ โอ้ my god มีขายทุกอย่างจริงๆ ดูนี่หน้ากากแบทแมน Lion King ตัวนี้ราคาอยู่ที่เราซื้อเท่าไหร่ 19,500 บาทค่ะ เรามาหาตัวที่แพงที่สุดในร้านดีกว่า
และอันคิง
นู่นนี่นั่น ราคา 15,500 บาทค่ะ
ถ้าคุณอยากมีของที่มีชิ้นเดียวนะคะ ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครนะคะ เชิญเลยค่ะที่นี่ It happens to be a closet.
14,500 บาท อันนี้นะคะก็จะมีข้างในของแปลกๆอีกเยอะแยะเลย
ฮะ
แม่ จะให้แฟนคลับดูอย่างนี้เหรอ
เอางั้นเหรอ โอเค
จะบอกว่าร้านนี้มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยนะคะ จริงๆ ใครที่อยากมาก็มาถ่ายรูปได้ ร้านนี้มี 7 สาขาแล้วนะ เขาบอกว่าพนักงานบอกว่าตอนนี้มี 7 สาขาแล้วนะจ๊ะ It happened to be a closet นะคะ โอเค เดี๋ยวขอพักถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่า ตอนนี้อาหารมา 3 อย่างแล้วนะคะ เป็น appetizer อันนี้เขาให้ฟรีนะจ๊ะ เป็นขนมปังหน้าชีสนะคะ แล้วอันนี้เป็นอะไรเอ่ยแม่
Rocket สลัดค่ะ
แล้วอันนี้
Parma ham
Parma ham เป็นสลัดเหมือนกันนะคะ น้ำสลัดเป็นซีซ่านะคะ ก็คือน้ำสลัดแบบข้นนะ น้องบอกว่า garlic bread ใช่ไหมอันนี้ อร่อยมาก
กินอันนี้อันเดียวก็เกือบอิ่มแล้ว
อร่อยมากๆ แล้วดูขนมปังที่ให้ก็คือแบบวาไรตี้มากๆ อ่ะ กินอะไรดีบิ๊ก
กินกัน
แม่จะชอบกินแบบขนมปังแข็งๆที่แบบทุบหัวคนแตกอย่างเงี้ยแม่ชอบ นี่มันเคยเป็นขนมปังฝรั่งเศสอันยาวๆเห็นไหมคะเดี๋ยวลองสลัดดีกว่า สลัดอร่อย มาชิม mussel ดีกว่านะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่ mussel ที่อร่อยก็จะมีที่ฝรั่งเศสที่ออสเตรเลียนะคะ
ไม่ได้ของเลยคะ
ของฝรั่งเศส
ว่าให้ลงได้หมด
อร่อย อันนี้คืออะไรนะคะบิ๊ก
ไก่ทอดน้ำปลาครับ
เหมือนนะ
เหมือนเนี่ย
แต่คือชื่อเต็มๆคือ
paprika chicken ครับ
นะคะ
อาหารยังไม่ลง
390
ไก่ทอดอร่อย
นั่นก็เป็นตัวกินหอยแมงภู่นะคะ สมัยก่อนก็กินหอยแมงภู่อบธรรมดาจิ้มน้ำจิ้ม
ใช่
ทะเล
เรื่องฮากว่านั้นก็คือที่นิวซีแลนด์มันจะมีหอยแมลงภู่ที่ตัวใหญ่มากใช่ไหมคะแล้วตอน high school ก็คือตอนมัธยม คุณแม่
Tiger
ไปส่ง
จับตกไง
ที่นิวซีแลนด์เห็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อร่อยแม่ไปปลูกอะไรให้รู้ไหมต้นโหระพาในบ้าน host family จ้า
มันงามมากเลยนะ
<laughs> แล้วก็คือขึ้นงามมากจนหน้าหนาวต้นโหระพาตาย
แม่ก็โทรศัพท์ไปถามเรื่อยๆว่า ทำหรือยังทำหรือยังแล้วแค่ว่าไง
ทำแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ทำหรอก เหมือนตอนอยู่อังกฤษแม่ก็บอกว่าซื้อต้นกะเพราสิลูกแทบก็เลยต้องไปไชน่าทาวน์
แม่บอกให้ปลูกเลย
ซื้อใบ basil แล้วก็ไปอ่านในเน็ตว่าวิธีปักชำต้นกะเพราทำไงคือปักประมาณ100ต้นขึ้น5ต้นจ้า แต่เรื่องต้นกะเพราเนี่ยฮาสุดแล้ว คือแทบตั้งชื่อให้มันด้วยนะ เพราะว่ารักมาก
นี่เพิ่งเป็นต้นกะเพราหนึ่งต้น
เกือบไม่กลับแล้วอยู่กับต้นกะเพราชื่อโรซี่ จุดจบของโรซี่โรซี่คือต้นกะเพรานั่นเองจุดจบของมันก็คือหนาวตายอยู่ที่ระเบียงคือระเบียงแทบอะเป็นแบบ winter garden ก็คือเหมือนสามารถเปิดหน้าต่างแบบรอบได้เลยหรือจะปิดเป็น balcony แบบระเบียงธรรมดาก็ได้ถ้าลืมมันไว้ตรงนั้นแล้วมันก็หนาวตาย เปลี่ยนจานนะจ๊ะจานรอบนี้ได้เป็นรูปนกค่ะ
เรานกไหมครับ
ไม่เคยนกนะชีวิตนี้ยังไม่เคยนก
อาจารย์พ่อเป็นดอกไม้
ของพ่อจานสวยอ่ะของแม่ก็สวยของแม่เหมือนจานนี้มีที่บ้านเลยอ่ะลายเนี้ย
พอชอบ
น่ากินไหมคะอะไรน่ากินกว่ากันอาหารหรือน้องชาย
น่ากินหรือคนสั่ง
โอเคเราจะมากิน tiger prawn กันนะคะ tiger prawn ก็คือกุ้งลายเสือนั่นเอง อร่อย Lamb on fire นะคะ อร่อยนะเมนูของบิ๊กอะ
มันจะเป็น
มันจะเป็นเผ็ดๆนิดนึงใช่ไหมแม่
ใส่เครื่องเทศหลายๆอย่างเนี่ย
อันนี้ก็คือ
ขอบคุณค่ะ
lamb chop ในซอสไวน์แดงนะคะ มีความแบบ medium rare อร่อย เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็น potato แล้วก็มีผักย่างเต็มไปหมด ตรงนี้จะเป็นหมูเป็นชิ้นนะ ผักรวมนะจ๊ะ ดูกันตอนกี่โมงคะ
บิ๊กเอาอีกไหม
เมนมาบอกหน่อย อันนี้ได้ข้อสรุปก็คือเป็นผักรวมนะปั่น นี่นะคะซอสก็จะเป็นซอสเหมือน mushroom sauce นะคะ
โอเค ติ๊ก
pork chop อ่ะ มันจะเป็น mushroom sauce ก็คือเหมือน pork chop ปกติ
แต่ว่าซอสมันอร่อย
ซอสมันมีความมันแล้วก็ความเข้มข้นให้ดูว่า มันมันคืออ้วนนะ รวมๆก็คือใช้ได้ชอบความ มันของซอสแล้วก็เห็ดดี รวมๆแล้วเนื้อหมูอะไรเงี้ยคือดีโอเค
เอาป่ะ
ไม่เอาค่ะพ่อพอเริ่มกินไม่ไหวเวลาพ่อกินไม่ไหว
มันจะ
พ่อจะเริ่มแบบเอาปะกินนิดนึงนะอีกนิดนึงนะ
แก เขากินนะ
นี่ ไม่กิน
มาแล้วจ้าพิซซ่าของใครเอ่ยคะคุณสุทัศน์ใครสั่งพ่อหรือบิ๊ก
ก็
แม่เหรอ
พูดกันไปพูดกันมาไม่ใช่แม่
ไม่มีคนชื่ออรุณแล้วนะ
คุณจิรัตน์
ครับ
สั่งมาเหรอ
คุณสุทัศน์กับคุณศศิมาคนสั่งครับ
ใครจะรับผิดชอบเอ่ย
ไปเรื่อยเลย
บิ๊กก็ชวนให้แม่บอกว่าไปเลือกเค้กกันเขาก็เลือกเวลาเค้กเผือกแม่ก็บอกว่าแม่อยากเค้กมะพร้าวแล้วเขามากระซิบข้างๆหูว่าสตรอเบอรี่อะไรสักอย่างหนึ่งคือสรุปแล้วก็ต้อง บอกว่าแล้วพาแม่มาเลือกทำไม
ให้ไปดูเฉย
ให้ไปดูเฉยๆให้ไปดูเฉยๆ ถ้าทำจานแตกทำไงฮะ
น้องบอกว่าลองปลาสิก็รู้เองว่าแบบมันแพงหรือเปล่า หรือใครมากินร้านนี้นอกจากเสียตังค่าอาหารแล้วอย่าเสียตังค่าจานจ้ะ อ่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นพิซซ่าหน้าเพปเปอโรนี่เนาะ เนื้อพิซซ่ามีความเหนียว เพปเปอโรนี่มีความ จืด เค้กเผือกจ้า
ผมกินเข้าไปด้วยแล้วเรียบร้อยผมอะ
ไม่มีมันไม่เข้า อันนี้เป็นเมนูโปรดบิ๊กอยู่แล้วนะฮะ
ใช่
ทาโร่เค้ก
เมนูโปรดบิ๊กทั้งคู่
เพราะข้างในอ่ะมันจะมีเนื้อ
แม่ไม่ตักให้พ่อนะ
เผือกใช่ไหม
เนื้อเผือก
พ่อไม่ต้องรีบกิน
มาลองสตรอเบอรี่ shortcake ค่ะ
ทาโร่เจนี่
อร่อยนะไม่หวาน ไม่หวาน
ไม่หวานเกินไป
อร่อย
อร่อย
โอเค อร่อย
สุดเป็นก้อน
A few moments later.
อ่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาทายกันดีกว่าว่าบิลเท่าไหร่ถ้าว่าประมาณ 8,300
9,500
9,000เอาว่าเท่าไหร่
7,000 กว่า
อ่ะ มาดูกันนะคะว่าจะบิลเท่าไหร่ มาแล้วนะคะ บิล 8,623 บาท ผู้ที่ทายถูกนั้นคือ 8,300
9,500
9,000
7,000 กว่า
วิน ผู้ไม่ออกกล้องนะคะ แท็บก็ทายใกล้เคียงทาย 8,300 โอเคค่ะ วันนี้ก็มากรุบกริบกินข้าวเย็นกับที่บ้านแท็บนะคะ ยังไงใครชอบคลิปแท็บกับครอบครัวก็เมนมาบอกกันหน่อย อยากให้แท็บกับครอบครัวไปทำอะไรอีก ก็เมนมาบอกนิดนึงนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์นะคะ กดไลค์ กด subscribe ด้วย ไปแล้ว บ๊ายบาย